สวัสดีครับ โช้คอัพ ผมอัปเกรดมาเป็นโช้คอัพ ความหนึบเพิ่มจากเดิมเนี่ยจาก OEM เนี่ยน่าจะประมาณสัก 30% เนาะเป็นโช้คอัพแบบอัปเกรดใช้ของกาเบียน ใช้มือกด มือเดียวนะกดเนี่ยมันจะ ปกติมันจะย้วยๆนะ อันนี้มันจะใช้แรงเยอะหน่อย ก็คือกาเบียนเนี่ยน่าจะ เพิ่มในส่วนของ ในการช่วยในการยุบ ก็คือยุบอาจจะหนึบใช่ไหม ยุบเนี่ยยากหน่อย แข็งหน่อย แต่ขึ้นไวอยู่ ช่วยในการยุบยากขึ้นไวตัวเนี้ย แรงดันขึ้นเนี่ยเท่า OEM แต่ยุบเนี่ย มากกว่าเดิมนิดนึง มาต่อ พอดีเห็น M3 คันนี้ M3 นกแก้วนะ จอดตั้งนานละคันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกัน คันนี้ ใช้สปริงไม่รู้ว่าสปริง ไม่ได้เปิดแฟลชเนาะ ไม่รู้ผมไม่รู้สเปคคันนี้นะอาจจะเป็นสปริงโหลดหรือว่าสปริงเดิมไม่รู้แต่โช้คเนี่ยใช้ของไอ้เจ้านี้ละผมก็ไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนนะ แต่โช้คเป็นสีเนี่ยพวกนี้มันคือโช้คอัปเกรดทั้งนั้น ซึ่งความหนึบเหรอ จุ่มไปทั้งตัว จุ่มทั้งตัว ได้อยู่ประมาณสัก 1 cm ก็คือเป็นโช้คที่ ลงช้าขึ้นช้าตัวเนี้ย ก็จะเป็นคนละ feeling นะ ลงช้าขึ้นช้านี่ก็น่าจะ หนึบกว่าเมื่อกี้เนี่ย ประมาณสัก เท่า2เท่านี่แหละ ประมาณนี้นะ ก็อันนี้เนี่ยมันคือรถซิ่งจริงๆ แต่อันเมื่อกี้เนี่ยก็ รถบ้านแอบซิ่งไง สวัสดีครับ